วันนี้ ผมจะมาพูดถึง gundam ในจักรวาล U C ซึ่ง วันนี้จะพูดถึง gundam ภาค C C A กับ gundam ภาค F เก้าหนึ่ง เริ่มจาก C C A ก่อนเลย ก็อย่างที่บอกไปว่า อ่า C C A กับ F เก้าหนึ่ง เนี่ย ผมก็เคยเห็นใน G-Gen มาก่อนอยู่แล้ว แต่แค่ไม่รู้เนื้อเรื่องไง แต่ณช่วงนั้นผมก็เริ่มได้ดูทีละภาคทีละภาคแล้วแหละ เช่น อ่า ได้ดู ศูนย์แปด ทีมไปแล้ว ได้ดู ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ไปแล้ว ทีนี้ ผมจำได้เลยวันวันนั้นนะต้องอย่างนี้ก่อน ตอนนั้นน่ะ จังหวัดผมเนี่ย ผมซื้อ gundam ดู ผมยังไม่ได้แบบ เอ่อ ยังไม่ได้ซื้อร้านที่เป็นร้านใหญ่หรือร้านชั้นนำนะ แต่เป็นร้านประจำอะที่เขาขายตามตลาดตามคลองถมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งผมก็ไป จำได้ว่าช่วงช่วงนั้นน่ะ มันเป็นช่วงที่กำลังซื้อ Seed Destiny อยู่ แล้ววันนั้นพอไปปุ๊บ มันก็เห็นอะไรแปลกๆ อุ้ย พอดู อุ้ย นี่มันภาคไอ้นั่นนี่หว่า ภาคอะไรก็ไม่รู้อะที่อามูโร่ตอนโตมันสู้กับชาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เห็นหน้าปกว่ามันมีนิว มีซาซาบี้อะไรอย่างงี้ ถูกไหม ซึ่งภาคเนี้ยผมหวังไว้มากเลยตอนดูครั้งแรกเนี่ย ภาคนี้ผมผมหวังไว้มากเลย คือตอนดูครั้งแรกเนี่ย หรือดูอีกหลายๆครั้งอ่ะ หรือตอนเข้าใจเนี่ย เพราะว่าภาคนี้มันดีนะ มันสนุกนะ หุ่นก็สวย เนื้อเรื่องก็มัน เออ แต่มันอาจจะมีจุดแปลกๆไปนิดนึง แต่ถ้าถามที่ดูตอนแรกครั้งแรกเนี่ย ผมผมงงนะ เพราะผมอ่าน เออ เรื่องย่อข้างหลังแผ่นเนี่ย มันบอกประมาณว่าเหมือนปี U C ศูนย์ศูนย์เก้าสาม ในอยู่ๆชาก็มาปรากฏตัวใช่ไหม ไอเราก็นึกว่ามันจะเริ่มแบบว่า อ่า โลกหรืออวกาศสงบสุขอยู่แล้วชาปรากฏตัวมาแล้วเริ่มแผนการไม่ครับ มาถึงมันเข้าเรื่องเลยมาถึงคือชาปรากฏตัวออกมาแล้ว เป็นระยะเวลาหนึ่ง คือมันเริ่มแผนการ อ่า มันเริ่มสงครามไปแล้ว ชามันกำลังจะเอาฟิปลูน่าเนี่ยพุ่งชนโลก ตอนที่ผมดูครั้งแรกคืองงคือเฮ้ยอะไรใครยังไง มันมันมาอย่างนี้เลยเหรออะไรแบบเนี้ย แต่พอตอนตอนหลังเข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้น เข้าใจจักรวาลมากขึ้น ผมว่าก็เป็นภาคที่ดีนะ เป็นภาคที่สนุกดี ส่วน F เก้าหนึ่ง เนี่ยนะ ส่วน F เก้าหนึ่ง ผมเคยเห็นหลายๆคนพูดประมาณว่าเหมือนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสนุก แต่สำหรับผมภาคเนี้ยผมถือว่าเป็นภาคที่สนุกภาคหนึ่งเลย ตรงที่ผมไม่ไม่เคยรู้ไม่เคยสนใจอะไรภาคนี้มาก่อนเลย ตอนนั้นน่าเป็นช่วงปี สองพันสิบสอง หรือเปล่าไม่แน่ใจ เด็กเขาออกภาคนี้มา ผมเห็นผมก็เลยลองซื้อมา เพราะมันก็ตอนนั้นคือผมเริ่มเบื่อเบื่อ gundam แล้วนะ แต่คือไม่คือคือไม่ไม่ไม่เคยดูภาคนี้มาก่อน เราก็เห็นภาคนี้มาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วก็เลยแบบเออขอ ขอดูสักหน่อยสิ สำหรับผมนะ ผมชอบนะ F เก้าหนึ่งหนึ่ง พระเอกก็โอเค นางเอกก็สวยดี เพลงก็เพราะ หุ่นก็เท่ ภาพก็สวย และเนื้อเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องไม่มีงง เริ่มให้เราเห็นตั้งแต่จุดแรกยันจุดสุดท้ายอะไรแบบเนี้ย อาจจะแบบอืม แต่ถ้าพูดกันตรงๆคือ อาจจะเพราะเนื้อเรื่องไม่ได้เข้มข้นเร้าใจ หรือว่า เนื้อเรื่องอาจจะดำเนินช้าๆไปบ้าง แต่ผมชอบนะ เพราะ F เก้าหนึ่ง เนี่ย เคลื่อนที่เคลื่อนไหว movement นี่พลิ้วได้ใจมาก แต่เรื่องเนี้ยผมเอาใจช่วยสหพันธ์นะมันเหมือนแบบกองทัพคอสโบนแวนการ์ดใช่ปะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะแต่เทคโนโลยีมันล้ำอะมันสามารถถล่มสหพันธ์ไปเยอะมากสหพันธ์นี้แทบสู้ไม่ได้เลย ถ้าเรียกว่าไม่มีกลุ่มพระเอก ไม่มีซีบุ๊กไม่มี F เก้าหนึ่ง นี่สหพันธ์อาจจะโดนบุกถูกถึงโลกเลยหรือเปล่า สำหรับผมผมชอบนะภาคเนี้ยเพราะไม่รู้เรื่องมาก่อน เคยดูครั้งแรก ภาพสวยมาก เนื้อเรื่องอาจจะไม่เร็ว แต่มันสำหรับผมมันค่อยมันมันสนุกดีอะมันตื่นเต้น แต่ไม่เร้าใจ เอาใจช่วยดี ก็แค่นี้นะครับ เล่าสู่กันฟัง